สวัสดีนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่คอลเลคชันนะ เริ่มจากถุงแรก ทองแท่งค่ะ เหมือนนะ ไม่เหมือนหรอก ใช่ไหมกับหัวไหม นี่ หนึ่งเก้าก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะคะ ก็โมจิรักมัมแปลว่าแม่นะคะ แล้วก็นี่มีลายเส้นด้วยค่ะไม่สโลว์แอบจะสโลว์นิดเดียวนะคะ ก็แซนด์วิชหน้ากุเรตามะต่างๆค่ะอ่ะวางแผ่นหน้าดีค่ะ แซนด์วิชกากบาทค่ะ วางแผ่นหน้าร้องไห้สองด้านค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอไปเอาในบ้านบาร์บี้ก่อนนะคะ นี่คือบางแผ่นปอมบอมลินนะ บันโดนกัดสีอ่อนค่ะสองหน้านะ บันสีเข้มสองอันนี้คือหน้าเดียวนะคะไส้ช็อกโกแลต ชิ้นต่อไปค่ะเป็นบันนะคะ เป็นบันตำหนิโหดนะคะ สโลว์มันเปิดน้ำนะคะ นี่น้ำตับฟังแผ่นนะคะฟังแผ่น อ่า อันนี้คือชิ้นแรกเลยนะ ที่ซื้อเอง ก็ในชีวิตที่ชอบเล่นแล้วตอนจำหนิโหดมาก ชิ้นต่อไปค่ะ แพนเค้กหน้าซาริโอนะคะ ของทำเองจะเยอะหน่อยนิดนึง สโลว์นะคะ เพื่อนให้นะชิ้นนี้ เป็นเพื่อนผู้ชายให้นะ ชิ้นต่อไปค่ะ บันอีโมจิค่ะ เพื่อนไม่สนิทให้นะคะ ตอนนั้นเขาให้สลามจนสลามแล้วก้อนเท่านี้เลยนะคะ นี่ประมาณก้อนเท่านี้นะคะ ก็เพื่อนอีกคนนึงให้นะคะ เพื่อนสนิทแล้วก็ให้เป็นเท่ากระปุกนี้นะคะ สลามอันนั้นหายไปแล้วนะคะ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ สโล สโลชิ้นต่อไปค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ เออเกี๊ยวซ่านะคะ เอ้ย มันโถ ชิ้นต่อไปค่ะ ไอติมแซนด์วิชนะคะ อันนี้เข้าสู่ทำเองที่ทากาวนะคะ แล้วก็ไม่ทากาว อันจัมโบ้นะคะ เอ่อ พวกมินิเราจะใส่ไว้ในนี้นะคะ พวกใหญ่ๆเราก็จะวางไว้กับรุ่นพี่นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะเป็น แบตจะหมด มินิซอฟโรเบสนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่มันจะไม่เหมือนกับ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราบีบให้ดู นี่มันจะไม่เหมือนกับอันนี้นะคะ เนาะมันจะเป็นสีแดง แล้วสโลว์ นิดนึงนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ไม่ไม่ตัดต่อแล้วละกัน ยามโลค่ะ มินินะคะ เดี๋ยวแกะแพ็กเกจนะคะ ไม่อยากใส่แพ็กเกจเลย หลังๆเราจะไม่ใส่แพ็กเกจแล้วนะคะ เพราะมันชื้นมาก เดี๋ยวขอขอไปแกะกันค่ะ เดี๋ยวบีบให้ดูก่อนนะคะ ตอนอยู่ในแพ็กเกจก็จะสโลว์ นะคะ ต่อไปค่ะ ตอนแกะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ อย่างง่ายง่ายดายนะคะ เราชอบเสียงเวลาบีบอะมันฟินดีนะ ก็สโลว์มาก คืนนี้ทาสี่ห้ารอบนะคะ มันก็ไม่ค่อยสโลว์นะ ก็ใช้สีผสมอาหารทำ อันนี้คือใต้นี้มันมีฝุ่นนะ ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเอาลูกไปไว้นั่น ชิ้นต่อไปเป็นครอบครัวยำโรเลยละกันนะ อันนี้หัวหน้า อันนี้คือหัวหน้าบ้านนะคะ อันนี้คือสาวบ้าน อันนี้คือรองสาวบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นยามโลนะเนี่ย อันนี้คือลูกนะคะ แล้วก็มีน้องหมา น้องหมานะคะ ดูชิ้นนี้ อ่ะ รีวิวอีกทีนะคะ สโลว์มาก ฟังเสียงดีๆนะ มันจะเสียงฟินมากเราชอบ มันไม่มีลมนะคะ แต่ตรงนี้สโลว์ ชิ้นต่อไปค่ะเป็น อ่ะ เอายำโลหมาเลยละกัน แต่ว่าอันนี้จะแปลกประหลาดนะคะ สีเหลืองด้วย แล้วก็เป็นหมา แล้วก็เป็นที่ผูกแบบนี้นะ จะไม่เหมือนแบบอันอื่นๆนะคะ อันอื่นจะใช้หนังยาง อันนี้คือสโลว์มาก นี่จะสโลว์น้อยมาก เอ้ย อันนี้จะสโลว์กลางๆนะคะ สโลว์ สโลว์น้อยสุดก็จะเป็นอันนี้นะคะ แต่อันนี้มีแท็กนะคะ ของเบโดนะคะ ทำเองเนาะ คือลงคลิปไปแล้วนะคะ สโลน้อยสุดนะเนี่ย ชิ้นต่อไปค่ะ สโลมาก บีบจนแพ็กเกจจะผลิตได้เลย เกจยาวนะคะ ชิ้นพวกยำโลเราจะไม่ปล่อยเลยนะคะ หน้าผู้ชายนะ สโลเพราะถูกไหมอ่ะ เห็นไหมนี้จะเป็นหนังยาง แต่ว่าไอหมาหมาเนี่ยจะเป็นแบบที่ร้านขนมนะ สองอันจะไม่มีแท็กเลยนะคะ สองอันนี้จะไม่มีแท็ก เรามานับตัวสกุชชี่ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยว สิบ อันนี้มีทั้งหมดสิบอันนะคะ พวกสกุชชี่มินิเราจะไว้ในนี้หมดเลยเนาะ นี่นะคะ สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ดค่ะ
จีบอกให้ยืมโทรศัพท์หน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสามค่ะ อันนี้สิบสามนะคะ สิบสี่ค่ะ สิบห้า สิบหก อ่า สิบหกอันนะคะ อันนั้นอีกนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ สิบเก้าอันทั้งหมด บ๊ายบาย